เรามาดูกันครับว่าเราจะสร้างเงินได้ยังไงกับธุรกิจ pr9 กับแพลตฟอร์ม pr9 วันนี้ครับสิ่งที่ผมจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยก็คือผมจะชวนทุกท่านเนี่ยมาเป็นเจ้าของธุรกิจ pr9 แพลตฟอร์ม ทำไมผมถึงเรียกว่าแพลตฟอร์มครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคำว่าแพลตฟอร์มคือเรามีองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมสนับสนุนทุกท่าน นะทุกท่าน เป็นนักธุรกิจเข้ามาร่วมเป็นนักธุรกิจกับ pr9 เนี่ยท่านเปรียบเสมือนท่านได้ดีลกับโรงงานผู้ผลิตโดยตรงเลยนะครับเป็น partner กับผู้ผลิตโดยตรง เปรียบเสมือนท่านมีโรงงานของตัวเอง นะโดยที่ท่านไม่ต้องลงทุน โรงงานพร้อมที่จะผลิตสินค้าป้อนให้กับทุกท่านทำการตลาด นะนี่คือแพลตฟอร์มที่ 1 แล้วนะเรามีสินค้าคุณภาพสูงป้อนให้ท่านเรามีระบบคอมพิวเตอร์นะครับเรามีระบบในเรื่องของการสร้างสื่อมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสวยๆไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการตลาดมีระบบทั้งหลายผลิตขึ้นมาทุกท่านแค่นำไปใช้ นะเรามีระบบในเรื่องของการเรียนรู้ครบวงจร นะครับท่านไม่ต้องไปสร้างเองท่านแค่พาตัวเองเข้ามาเสียบปลั๊กกับเรา นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราเรียกว่าแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจ pr9 แพลตฟอร์มนะเพื่อครอบครองเครือข่ายขนาดใหญ่กันนะครับนะ จากการที่ทุกท่านได้ฟังไปแล้วนะครับบริษัทเรามีความมั่นคงมากๆสินค้าเรามีคุณภาพสูงมากแล้วก็แผนธุรกิจของเราเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริง ธุรกิจที่สร้างความมั่งคั่งเนี่ยครับทุกท่านดูนะมันจะมีสูตรสมการเดียวเลยครับบนโลกใบนี้ ท่านใดที่เป็นเศรษฐีเนี่ยจะรู้เลยครับท่านใดที่แบบว่าประสบความสำเร็จจะรู้เลยว่าถ้าอยากจะสร้างความมั่งคั่งทุกคนจะต้องใช้สูตรนี้1คือต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆมีสินค้าที่มีคุณภาพสูงสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้นะครับนะราคาเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจก็คือการที่เรามีสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ แต่การมีสินค้าที่ดีอย่างเดียวยังไม่พอครับที่จะทำให้ธุรกิจสร้างความมั่งคั่งได้ ต้องบวกกับ แผนธุรกิจหรือการตลาดแบบพลังทวี นะถ้าเรามีสินค้าดีแล้วเราไม่มีแผนการตลาดหรือแผนธุรกิจที่ดีนะครับท่านไม่สามารถขยายตัวได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ดีจะต้องมาบวกกับกลยุทธ์ทางการตลาดที่สามารถทวีคูณได้ นะวันนี้ทั้งสองอย่างนี้อยู่ที่ pr9 Platform ครับเพราะเรามีสินค้าที่ดีอย่างที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังอย่างที่2ก็คือเรามีแผนธุรกิจที่เป็นพลังทวี เราสามารถที่จะมีโมเดลในการที่จะแนะนำคนแล้วคนบอกต่อไปแบบไม่มี limit ได้ ทุกท่านสามารถที่จะมีเครือข่ายมีสาขาแตกออกไปเป็นพันๆหมื่นหมื่นแสนแสนสาขาทั่วประเทศหรือทั่วโลกได้ นะครับทุกคนซื้อกินซื้อใช้ใช้จ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีการคำนวณระบบผลตอบแทนแล้วก็จ่ายมาถึงตัวทุกท่านในสินค้าทุกๆชิ้น อันนี้แหละครับนี่คือความน่าสนใจของ pr9 Platform นะฮะแล้วเริ่มต้นง่ายๆแบบไร้ความเสี่ยงนะครับไม่ต้องมีสต็อกเลยนะฮะไม่ต้องมี staff เลยครับทุกท่านไม่ต้องปวดหัวเรื่องของพนักงานนะครับไม่ต้องจ้างนะครับนะฮะไม่ต้องมีร้านค้าไม่ต้องเปิดหน้าร้านนะฮะและสุดท้ายครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเรามี skill หรือมีทักษะไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือความง่ายในการเริ่มต้นนะครับวิธีการเริ่มต้นง่ายๆครับในการสร้างเครือข่ายที่มั่นคงนะก็คือทุกท่านเองเนี่ยเพียงแค่อย่างที่1ครับ นำผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เรามีอยู่ในธุรกิจแพลตฟอร์ม pr9 เนี่ยทุกท่านนำไปทดลองใช้ก่อน นะถ้าใช้ดีปุ๊บทุกท่านมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นสุขภาพรูปร่างร่างกายผิวพรรณความอ่อนเยาว์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผมการันตีนะผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่แบบว่ามีสุขภาพที่ดี มีความอ่อนเยาว์นะครับกับสินค้า pr9 แล้วก็หลายๆท่านนะครับเนี่ยพี่ๆในไลฟ์เนี่ย confirm ให้ผมได้เลยนะครับท่านใดที่แบบว่าเข้ามาร่วมธุรกิจ pr9 แล้วบริโภคสินค้า pr9 แล้วเด็กลง นะครับพิมพ์ 888 มาหน่อยครับนะท่านใดที่ทานแล้วสุขภาพดีขึ้นเด็กลงพิมพ์ 888 มาเลย นะเนี่ยนี่คือคนที่การันตีให้ผมได้นะครับพอใช้ดีปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดผลลัพธ์ของตัวเองก็คือ before after ใช่ไหมครับพอเราเกิดผลลัพธ์กับตัวเองปุ๊บเนี่ยพอเราไปเจอเพื่อนๆผู้คนหรือว่าคนที่เราไปเจอเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพหรือมีคนที่มีปัญหาด้านการเงิน เราก็ใช้ดีแล้วก็เราก็บอกต่อ นะครับพอบอกต่อสร้างเครือข่ายก็จะมีรายได้เกิดผลตอบแทนที่มั่งคั่ง เพื่อนก็สามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันครับเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เขาก็สามารถไปบอกต่อได้บอกต่อปุ๊บก็สร้างผลตอบแทนแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนี่คือ concept ง่ายๆครับในการสร้างระบบเครือข่ายที่มั่นคงนะฮะแต่หัวใจจะเกิดแบบนี้ได้ผลิตภัณฑ์ต้องดีจริงแล้วที่ pr9 เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงครับนะคราวนี้ครับทุกท่านเรามาดูแผนการตลาดกัน นะแผนการตลาดของบริษัท pr9 Corporation นะครับง่ายมาก อย่างที่1ครับทุกท่านเข้ามาเป็น partner กับเราเนี่ยนะท่านเพียงแค่ลงทะเบียน300 บาทตลอดชีวิต นะครับตลอดชีวิตนะครับย้ำนะครับครั้งเดียวตลอดชีวิต300 บาทเป็นเงินที่น้อยมาก ได้รับคู่มือนักธุรกิจทุกท่านเอาไปศึกษาได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกท่านซื้อสินค้าเพื่อสะสมครับ สะสมคะแนนสะสมคะแนนเรื่อยๆสินค้าทุกชิ้นของเราเนี่ยจะมีคะแนน นะครับเหมือน point อะครับทุกท่านสะสม point เรื่อยๆครบ500คะแนน500 PV เมื่อไหร่นะครับทุกท่านก็จะถูกปรับมาเป็นนักธุรกิจระดับที่1แล้วเขาเรียกว่านักธุรกิจระดับ Home Pack นะครับนะ แล้วนักธุรกิจระดับ Home Pack เนี่ยทุกท่านเองเนี่ยจะมีรายได้สูงสุดต่อวันก็คือ 2,000 บาทต่อวันหรือเฉลี่ยก็คือ 60,000 บาทต่อเดือน นะนี่เห็นไหมทุกท่านสามารถสร้างรายได้ เกินครึ่งแสนต่อเดือนแล้วนะครับนะหรือว่าถ้าท่านสะสมไปอีกเรื่อยๆนะครับจาก500คะแนนไปเป็น 2,500 คะแนนเนี่ยทุกท่านก็จะถูกอัพตำแหน่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Business Pack ก็จะมีรายได้เนี่ยสูงถึงวันละ 14,000 บาทต่อวัน นะหรือเดือนละ 420,000 บาทต่อเดือน มีรายได้เป็นหลักแสนแล้วนะครับ หรือดีที่สุดครับก็คือทุกท่านเองเนี่ยสะสมสินค้าซื้อสินค้าและสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับให้ครบที่ 6,000 คะแนน นะนี่คือตำแหน่งที่ผมแนะนำเลยนะครับตำแหน่ง Platinum Pack นะตำแหน่งที่ดีที่สุด พอในตำแหน่ง Platinum 6,000 PV แล้วเนี่ยทุกท่านจะมี limit รายได้สูงสุดต่อวันก็คือวันละ 42,000 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 1,260,000 บาทต่อเดือน โอ้โหนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือโมเดลทางธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านต่อเดือนได้นะฮะนะครับนะนี่คือการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ สมัคร 300 ตลอดชีพ แล้วทุกท่านซื้อสินค้าสะสมครับ ให้เป็นตำแหน่ง Platinum Home Pack Business หรือ Platinum หลังจากนั้นเนี่ยที่ pr9 เนี่ยเราจะมีรายได้นะให้ทุกท่านเองเนี่ยสร้างรายได้ทั้งหมด 5 ช่องทาง แต่ละช่องทางเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ช่องทางที่ 1 ก็คือกำไรขายปลีกกำไรขายปลีกนะครับ เราเองเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าในราคาข้างกล่องได้เลยนะครับ แต่ในฐานะที่ท่านเองเป็นนักธุรกิจ pr9 เนี่ยท่านจะซื้อสินค้าเนี่ยในราคาลดลงมาถึง 20-25% นะครับนะบางตัวถึง 30% นะอย่างเช่นตัว BM9 เนี่ยครับราคาข้างกล่องอยู่ที่ 1,690 บาท นะราคาที่ทุกท่านซื้อเนี่ยจะซื้อในราคา VIP เนี่ยอยู่ที่แค่ 1,200 บาท เราไปขายราคาข้างกล่องเลยครับ เราจะได้กำไรอยู่ที่ 490 บาทนะครับนี่คือรายได้ข้อที่1นะครับกำไรขายปลีกทำกำไรได้ทันที รายได้ข้อที่2ครับก็คือรายได้โบนัสแนะนำธุรกิจ 50% นะอันนี้คือรายได้สำหรับการที่ทุกท่านเองเนี่ยได้มีการชักชวน แล้วก็มีคนสนใจอยากเข้ามาทำธุรกิจ pr9 ด้วย เขาก็มาสมัคร 300 บาทใช่ไหมครับนะหรือว่าถ้าเป็นออนไลน์ทางออนไลน์เนี่ยนะครับจะไม่ได้มีคู่มือให้ แต่จะมีไฟล์เป็นคู่มือออนไลน์ให้ ก็สมัครเพียงแค่100 บาท นะครับนะเราจะมีทางเลือกก็คือ 300 หรือ 100นะทุกท่านสมัครสมาชิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยสมาชิกที่ทุกท่านชวนเข้ามาปุ๊บเขาเองก็สามารถซื้อสินค้าในราคา VIP ได้ ในราคาสมาชิกได้ แต่บริษัทเนี่ยจะจ่ายผลตอบแทนข้อที่ 2 แทนครับก็คือโบนัสแนะนำธุรกิจนะในชาร์ตเนี่ยทุกท่านจะเห็นนะครับนะสมมุติว่าทุกท่านแนะนำนาย A นะนาย A เนี่ยนะครับนะเนี่ยเขา สามารถปิดตัดสินใจปิดตำแหน่งในตำแหน่งแพลตินัมก็คือ PP 6,000 คะแนน เราก็ได้รับโบนัสค่าแนะนำธุรกิจ Fast Start Bonus เนี่ยครับ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งครับคำนวณง่ายๆ 6,000 PV คูณ 50% ท่านก็จะได้รับ 3,000 บาท เห็นไหมครับ เราแนะนำนาย B นาย B ปิดตำแหน่ง Business Pack 3,000 PV เราได้รับโบนัสครึ่งหนึ่งก็คือ 1,500 บาท แบบนี้แหละครับ เราแนะนำนาย C นาย C ปิดอยู่ที่ 1,000 คะแนน 1,000 คะแนนเรารับ โบนัสค่าแนะนำ 50% 1,000 PV คูณ 50% เราก็ได้ 500 บาทก็ได้อีก แนะนำไม่มีจำกัดนะครับ และเวลาทุกท่านแนะนำทุกท่านวางโครงสร้างเป็นแบบ 2 สายงานซ้ายขวาแบบนี้ลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำรายได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็ทุกครั้งคนที่เราแนะนำกลับมาซื้อซ้ำเราจะได้รายได้ fast start กลับมาทุกครั้งที่เขาซื้อ นะเพราะฉะนั้นนี่ครับนี่คือรายได้แนะนำธุรกิจนะฮะเราใช้ดีบอกต่อปุ๊บเราได้ผลตอบแทนแล้วนะครับนี่คือรายได้ข้อที่2นะครับ รายได้ข้อที่3นะฮะก็คือโบนัสทีมอ่อนทีมแข็ง รายได้ข้อนี้ครับเป็นรายได้ที่จะสร้างให้ทุกท่านเนี่ยเป็น business owner อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นนะครับเงิน4ด้านนะครับ business owner เราจะสร้างรายได้แบบ passive income นะก็คือเวลาทุกท่านแนะนำคนเข้ามาร่วมธุรกิจใช่ไหมครับ เรามีคนเข้ามาใน คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4เนี่ย เวลาเราต่อสายงานเนี่ยทุกท่านเองจะสร้างองค์กรเป็นแบบ 2 ขาตามชาร์ตเลย จะมีทางทีมซ้ายมีทางทีมขวานะถ้าสมมุติว่าติดตัวเรามี 2 คนแล้ว เราแนะนำคนมาได้เราก็ต้องต่อลงไปให้เพื่อน นะครับนะถ้ามีคน 2-3 คนแล้วเราแนะนำคนใหม่ได้อีกก็ต้องต่อลงไปคนท้ายสุด แนะนำต่อลงไปอย่างนี้ เพื่อนแนะนำใครมาได้ เขาก็ต้องต่อลงไปซ้ายไปขวาของเขาแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะแต่ความหมายของข้อนี้ก็คือว่าทุกๆคนที่อยู่ภายใต้องค์กรของทุกๆท่านนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย จะแนะนำต่อกันลงไป กี่คนก็แล้วแต่ นะครับ ทุกท่านจะรู้จักจะเจอหน้าไหมจะเจอหน้าหรือไม่เจอหน้าไม่เกี่ยวนะครับ แต่ขอให้มีการแนะนำต่อลงไปเรื่อยๆต่อลงไปเรื่อยๆเนี่ย บริษัทเองเนี่ยในข้อที่ 3 ก็คือจะนับแบบไม่จำกัดชั้นลึกเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆแบบ infinity นะครับ แนะนำนายกนายขอนาย A นาย B ต่อลงไปเรื่อยๆ จะเป็น 10 คน100 คนพันคนหมื่นคนแสนคน ทุกๆคนเนี่ยบริษัทจะนับผลงานให้กับทุกท่านหมดเลย แต่ละคนซื้อสินค้าเท่าไหร่เนี่ยจะถูกรวบขึ้นมานะครับ สมมติตัวอย่างเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าฝั่งขาซ้ายที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ มีคะแนนซื้อคนละนิดคนละหน่อยรวมกันขึ้นมาเนี่ยรวมแล้ว 50,000 คะแนน 50,000 คะแนนก็ตั้งเอาไว้นะครับนะในสีน้ำเงิน ฝั่งสีแดงนะครับ รวมตั้งแต่คนข้างล่างสุดขึ้นมานะมี 90,000 คะแนน นะคราวนี้ในโบนัสข้อที่3เนี่ยก็คือว่าฝั่งไหนเป็นด้านอ่อนหรือว่าคะแนนน้อยเนี่ยนะฝั่งไหนที่มีคะแนนน้อยเราจะเรียกว่าฝั่งนั้นคือทีมอ่อน อย่างตัวอย่างเนี่ยครับฝั่งสีน้ำเงิน 50,000 คะแนนใช่ไหมครับถือว่าคะแนนน้อยกว่า เราก็จะเรียกว่าทีมอ่อน ฝั่งสีแดง 90,000 คะแนน คะแนนเยอะกว่า เราจะเรียกว่าทีมแข็ง วิธีการคำนวณข้อนี้ก็คือว่าเราจะเอาคะแนนเนี่ยครับในฝั่งอ่อนเนี่ยมาคูณนะครับตามชาร์ตเลยนะครับนะถ้าท่านเองเป็นตำแหน่ง Home Pack ท่านจะได้คูณ 20% ถ้าท่านเป็น Business Pack ก็ได้ 25% หรือ Platinum Pack ก็ได้ 30% นะถ้าเป็นผมแนะนำเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าแนะนำทุกท่านเป็นตำแหน่ง Platinum Pack เพราะว่าคุ้มที่สุด นะครับถ้าเราคำนวณที่ Platinum Pack นะครับเรามีทีมอ่อน 50,000 บริษัทก็จะเอา 50,000 คะแนนเนี่ยมาจากใครก็ไม่รู้นะครับซื้อกินซื้อใช้ภายใต้ทีมสีฟ้าเราเนี่ยลงไปแบบลึกไปเลยครับจะอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกสุดแดนสยามอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เรารู้จักไม่รู้จักไม่เกี่ยวนะครับแต่จะถูกรวมขึ้นมาทั้งหมด 50,000 เนี่ย จะไปถูกคูณกับ 30% เพราะว่าเราอยู่ในตำแหน่ง Platinum ใช่ไหมครับ 50,000 คูณ 30% ทุกท่านจะได้โบนัสเข้าบัญชีก็คือ 15,000 บาท ไม่น้อยนะครับ 15,000 บาท จากที่ใครซื้อกินซื้อใช้ก็ไม่รู้ นะแต่โบนัสถูกคำนวณให้เรา คราวนี้ยังไม่พอครับข้างทีมแข็งสีแดงเนี่ยครับ บริษัทก็จะมาคำนวณเงินให้เราอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยจะมาคูณที่ 10% แต่ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยนะบริษัทเองเนี่ยจะไม่ได้ยกมาทั้งก้อน 90,000 บริษัทจะดูว่าในวันนั้นนะครับด้านทีมอ่อนมีกี่คะแนน ในตัวอย่างนี้ด้านทีมอ่อนของท่านมี 50,000 คะแนนถูกไหมครับบริษัทก็จะเอา 50,000 คะแนนเนี่ยตัดออกมาจาก 90,000 เอา 50,000 มาคูณ 10% ท่านจะได้อีก 5,000 บาท เมื่อสักครู่ได้ 15,000 แล้วใช่ไหมครับ ด้านแข็งได้อีก 5,000 รวมกันแล้วโบนัสในวันนี้ที่เรามีผลงานแบบนี้เราจะได้ 20,000 บาทเลย ส่วนอีก 40,000 คะแนนที่อยู่ในทีมแข็งที่ยังไม่ได้มาคำนวณเนี่ยจะถูกยกยอดไปในวันรุ่งขึ้นเพื่อรอคำนวณเงินให้กับท่านต่อ โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ มาจากการซื้อกินซื้อใช้ นะฮะจากใครก็ไม่รู้ภายใต้องค์กรเราที่บอกต่อไปเรื่อยๆจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น3ปี5ปีกระจายไปเรื่อยๆนะฮะแล้วสินค้าใช้ดีบอกต่อไม่มีที่ไหนมี ทุกท่านจินตนาการดูครับนะฮะทุกๆวันมีคนกิน กินแล้วหมดหมดแล้วซื้อซ้ำกินแล้วหมดหมดแล้วซื้อซ้ำ อันเนี้ยเปรียบเสมือน passive income พอถึงวันหนึ่งครับทุกท่านครอบครองเครือข่ายสมมุติว่าพันคนหมื่นคนแสนคน นะวันหนึ่งเนี่ยทุกท่านอาจจะแบบว่าไม่ได้ออกมาไปทำธุรกิจไม่ได้ออกไป recruit หรือว่าไปทำธุรกิจ pr9 แล้วแต่ว่าองค์กรซ้ายขวาของเราเนี่ยยังบริโภคไม่หยุด ถูกไหมครับบริโภคไม่หยุดปุ๊บเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับบริษัทก็คำนวณทุกวันนะครับ นะฝั่งอ่อน 30% ฝั่งแข็ง 10% วันพรุ่งนี้ฝั่งอ่อน 30% ฝั่งแข็ง 10% คำนวณอย่างเงี้ยให้เราทุกวัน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  นะครับโดยมี limit ตามนี้ครับ ถ้าใครที่ไม่อยากได้เยอะท่านก็เป็นตำแหน่งเล็กก็พอก็คือท่านจะได้สูงสุดก็คือ 2,000 บาท ต่อวันถ้าวันนี้ท่านได้คำนวณแล้วได้ 20,000 บาทบริษัทก็จะจ่ายให้ทุกท่านแค่ 2,000 อีก 18,000 ก็สละสิทธิ์ นะครับแต่ถ้าท่านใดอยากมี limit เพิ่มขึ้นก็ขยับตำแหน่งแล้วครับเป็น Business Pack ก็จะได้สูงถึงวันละ 14,000 แล้วดีที่สุดก็คือ Platinum Pack สูงถึงวันละ 42,000 อย่างนี้โบนัสที่เป็นตัวอย่างที่ผมคำนวณให้เห็นครับเราคำนวณแล้วเราได้ 20,000 ใช่ไหมครับถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Platinum เรามี limit ถึงวันละ 42,000 เพราะฉะนั้นวันนี้คำนวณได้ 20,000 บาทเราก็ได้ 20,000 เต็มๆเลย วันละ 20,000 เดือนหนึ่งก็ 600,000 บาทนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือรายได้ข้อที่เป็น passive income ทุกท่านจะเป็น business owner จะใช้ระบบทำเงิน นะครับ เราหยุดทำงานแต่รายได้ไม่หยุดนี่คือข้อนี้เลยครับ นะสุดยอดไหมครับถ้าสุดยอดเนี่ยทุกท่านกดหัวใจรัวๆนะพิมพ์คำว่า passive income พิมพ์คำว่ารวยแน่ๆนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะแล้วก็รายได้ก้อนนี้สามารถทำเงินให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะข้อที่4ครับข้อที่3เนี่ยคิดว่าเยอะแล้วนะข้อที่4เนี่ยยังมาเสริมอีกนะครับก็คือโบนัส matching bonus matching bonus เนี่ยจะเป็นโบนัสที่เขาเรียกว่าจะจ่ายท่านอีกต่อหนึ่งครับในฐานะท่านสอนงานทีมงานให้เขาทำธุรกิจเป็น นะฮะเราจะจ่ายจากผลงานของทีมงานครับ ทีมงานทำโบนัสทีมแข็งได้กี่บาท ถ้าคนนั้นเป็นคนที่เราแนะนำตรง เขาทำได้กี่บาทบริษัทจะจ่ายให้เราเป็นค่าสอนงานเนี่ย เท่ากับเขาเลยครับ 100% นะสมมุติว่าเรามีนาย A ใช่ไหมครับทุกท่านสอนให้นาย A ทำธุรกิจเป็นชวนคนเป็นแนะนำสินค้าเป็นใช่ไหมครับนะเขามีโบนัสจากทีมแข็งเนี่ยได้ 1,000 บาท วันนั้นบริษัทจ่ายให้เรา 1,000 บาทด้วยเท่ากับนาย A เลยดีไหมฮะมันเหมือนกับโบนัสที่เราสอนให้คนเนี้ยทำงานเป็นทำรายได้เป็น เราสอนให้เขาทำงานเป็นบริษัทจ่ายค่าสอนค่าลิขสิทธิ์ให้เราเขาทำได้10,000 บาทเราเอาไปด้วย10,000 บาทเขาทำได้100,000 บาทเราเอาไปด้วย100,000 บาทนี่เขาเรียกว่าโบนัส matching bonus ถ้าเรามีลูกหลายคนนะครับเรายิ่งสอนให้เขาเก่งหลายๆคนเนี่ยคิดดูครับจากคนนี้10,000จากคนนี้1,000จากคนนี้ 5,000 จากคนนี้100,000บวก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 กันเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยนี่คือแค่ชั้นลูกนะครับชั้นลูกเนี่ยเราจะได้ 100% แต่ถ้าเป็นชั้น หลานเหลนโหลนร่ำรวยก็คือชั้นหลานก็คือลูกเราไปแนะนำใครมาโดยตรงนั่นคือชั้นหลาน เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนแนะนำตรง แต่เมื่อเราสอนลูกเก่งลูกก็จะไปสอนหลานต่อได้ถูกไหมครับเมื่อหลานเก่งหลานทำเงินได้ ในฐานะเราเป็นชั้นปู่แล้วกันนะเราจะได้ 10% นะไม่ได้ 100% ก็ตามแต่ว่าเราได้ 10% นะครับไม่ได้สอนเอง หลานทำได้10,000เราได้1,000หลานทำได้100,000เราได้10,000เนี่ยเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ลงไปทั้งหมด6ชั้น ชั้นลูก 100% ชั้นหลาน 10% ชั้นเหลนชั้นโหลนชั้นล่ำชั้นรวยอีกชั้นละ 10% โอ้โห คำนวณแล้วนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่คือรายได้ข้อที่4นะครับนะท่านใดเนี่ยที่สนใจแผนการตลาดนะครับเดี๋ยวยังไงท่านมาฟังคลิปแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะฮะนะครับนะถ้าใดที่สนใจนะฮะสอบถามผู้ที่แนะนำท่านในไลฟ์นี้ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์แบบเจาะลึกให้นะครับข้อสุดท้ายครับก็คือกองโบนัสกองทุนผู้นำโบนัสข้อนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งระดับสูงแล้วครับเราจะไล่ตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby Executive เป็นระดับผู้บริหารนะครับ Emerald Diamond Double Diamond Triple Diamond ทั้ง 5 ตำแหน่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมีส่วนแบ่งกับสินค้าทุกๆชิ้นที่ถูกจำหน่ายในบริษัท อันนี้เจ๋งไหมฮะผมว่าเจ๋งนะคำว่ามีเอี่ยว กำไรในสินค้าทุกๆชิ้นที่ถูกจำหน่ายออกจากบริษัท pr9 อันนี้อยากได้ นะท่านใดอยากได้บ้างครับนะถ้าอยากได้พิมพ์ว่าอยากได้มาเลย นะครับนะถ้าอยากได้ทุกท่านต้องขึ้นตำแหน่งระดับผู้บริหารเนี่ยครับ Ruby Emerald Diamond Double Diamond Triple Diamond แล้วท่านจะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ 2% 4% 6% 8% แล้วสูงสุดก็คือ 10% ตามลำดับนะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ทุกท่านจะเริ่มมีเอี่ยวกับกำไรทุกชิ้นของสินค้าทุกๆชิ้น ไม่แค่เฉพาะองค์กรเรานะฮะคือทุกๆคนเลยครับในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกท่านจะได้รับแบ่งกองทุนอันนี้ นะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ 5 ข้อนะครับ5ข้อของแผนธุรกิจ pr9 ที่ทรงพลังนะครับการรับรายได้ของธุรกิจ pr9 ก็รวดเร็วทันใจครับนะเรามีรายได้ที่จะจ่ายให้ทุกท่านนะครับ5ข้อทุกท่านทบทวนนะครับข้อแรกก็คือกำไรขายปลีกอันนี้คือรับไปเลย นะเพราะว่าเวลาท่านขายปลีกท่านรับกำไรใส่กระเป๋าไปเลยเงินสดนะครับข้อที่2ก็คือรายได้จากการแนะนำ 50% ใช่ไหมครับกับรายได้ balance team bonus ที่ balance ซ้ายขวานะครับมีอ่อนมีแข็ง 40% ตรงนี้ครับ2ข้อนี้ครับค่าแนะนำ 50% แล้วก็ balance team bonus 40% เนี่ย2ข้อนี้จะคิดเป็นรอบรายสัปดาห์ผลงานของเราเนี่ยในวันที่1ถึงวันที่7ของทุกๆเดือนนะครับรวบ7วันนี้แล้วเงินจะไปถูกจ่ายในวันที่14ก็คืออีก7วันถัดไปเร็วนะครับเราเพิ่งทำงานได้ผลงานเสร็จปุ๊บอีก7วันรับเงินเลย ผลงานวันที่8ถึง14ก็คือสัปดาห์ที่2เงินก็จะไปถูกจ่ายอีก7วันต่อไปก็คือวันที่21ผลงานวันที่15ถึง21สัปดาห์ที่3เงินก็จะถูกจ่ายอีก7วันถัดไปก็คือสิ้นเดือน30หรือ31แล้วแต่เดือน ผลงานรอบสุดท้ายครับสัปดาห์ที่4ก็คือ22ถึงสิ้นเดือน ก็จะไปจ่ายวันที่7ของเดือนถัดไปแล้วก็จะวนอย่างนี้ครับ7 14 21สิ้นเดือน7 14 21สิ้นเดือนเงินก็จะเข้า นะแล้วไม่แค่นั้นนะครับโบนัส matching bonus ที่ลูกทำได้เท่าไหร่เราได้เท่านั้นกับโบนัสกองทุนผู้นำที่มีเอี่ยวกับสินค้าทุกชิ้น2ข้อสุดท้ายนี้จะรวบเป็นรายเดือนครับ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30หรือ31นะ30วัน31วันเนี่ยรวบมาเลยปุ๊บแล้วได้2ข้อนี้เท่าไหร่ นะในรายได้ matching กับรายได้กองทุนผู้นำนะครับรวบทั้งเดือนครับแล้วก็จะโอนจ่ายวันที่12ของเดือนถัดไปเป็นก้อนเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับทำธุรกิจ pr9 เนี่ยท่านจะได้รับรายได้5วัน5ครั้งนะครับวันที่7 14 21สิ้นเดือนแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือวันที่12ของทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นนะครับคือเงินเก่ายังใช้ไม่หมดนะเงินใหม่ๆแล้ว เนี่ยอารมณ์คนทำธุรกิจ pr9 เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกดหัวใจรัวๆมาเลยนะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับนะยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับนะ พี่ชาตรีบอกอยากเป็น Triple Diamond สาธุนะครับนอกจากนั้นนะครับ นี่คือ เขาเรียกว่าหัวใจหลักอันที่3นะครับคือแผนอันทรงพลัง เนี่ยทุกท่าน จำเขาเรียกว่า คิดตามผมต่อนะครับ ธุรกิจที่มั่งคั่ง เรามีสินค้าที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้นะครับ บวกกับแผนการตลาดที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังแบบเมื่อกี้ใช้ดีบอกต่อแล้วไปแบบไม่มี limit 2อันเนี้ยมาบวกกันนะครับเนี่ยฮะนี่คือการที่เราจะสร้างความมั่งคั่งให้กับทุกๆท่าน นะครับแล้วจ่ายเงินอย่างรวดเร็ว